สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็สิมีเมนูมานำเสนอเด้อครับ เมนูไส้ย่างครับ เฮาก็สิเอามาล้างก่อนนะครับ นี่ หั่นก่อน หั่นให้มันพอดีย่าง ตอนพอดีย่าง สับ สับ ใส่เข้าไป นี่ครับ นี่ครับ สิมีไส้หมู ไส้หมูอ่อน นี่ สับ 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 นี่ครับ ให้มันตอนส่ำพอดีย่างเด้อครับ บาดนี้ก็สิเป็นไส้ลูกครับ นี่ ไส้ลูกโล 180 บาทนะครับ ไส้พวงนี่โลหนึ่งพอดีครับผม นี่แหละครับ ของแซ่บครับผม ยำนี่กึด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 เลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เชื่อก็ลองซื้อมาย่างเบิ่งเด้อครับ หั่น หั่น อ้าว พีเบิ่งว่ามันมีน้ำเมือกน้ำหยังมันบ่ทางใน ไส้ลูก ถ้ามีก็ล้างออกนะครับ ก็หั่นอีก อ้าว ถิ่มลงไป ถิ่มลงไป หั่น หั่นส่ำตอนพอดีย่างครับผม บีบออก ตัวใดมันมีน้ำทางในก็เฮาก็ล้าง นี่ ล้างออก ล้างออกดีๆ มันก็หั่น อ้าว หั่นเรื่อยๆ ครับผม เก็บน้ำมันออกแล้วก็สิเอาล้างอีกเทื่อนึง ถิ่มลงไป แนวกินกับข้าว แนวอยาก แนวกินยามแลงนี่นะครับ ไส้ลูก แซ่บเด้อครับ ไส้แนวนี้ กินยามใดบ่เคยเบื่อครับ ยำนี่กึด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 เลยแหละครับ เนี่ย ตัวนี้ก็สิ มันใหญ่แฮง ก็สิปาดเคิ่งเนาะครับ ว่าซั่นก็สิพีออก นี่ พีออก พีออกดีๆ ล้างออกดีๆ อันนี้เนื้อข้างตับครับผม นี่ ตัวนี้ก็สิล้างคือกัน ผ่าเคิ่งครับผม ผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่ง สับเข้าไป โอ้ ไอ้ที่เราก็สับดีขนาด เอาสับ ใส่เข้าไป ปั๊บ ในการเรียบร้อยแล้ว เตรียมสิเอาไปต้มเด้อครับ บาดนี้ ล้างออกดีๆ มา หม้อต้มเฮาครับ ตะไคร้ใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่ลงไป เกลือใส่ลงไป เกลือจักหน่อย ข่าเหลือง ใส่ลงไป บาดนี้เขาก็สิเอาหมูนะครับใส่บาดนี้ นี่ ต้มพอน้ำเดือดเดือดนะครับ อย่าให้มันสุก ต้มพอสำนึงนี่พอมังๆครับ ต้มพอมังๆกะว่าไฟฟดออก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 นี่ครับฟดออกออกล่ะ ออกออกออกนี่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 ฟดล่ะเห็นบ่ นั่นเอ้ยสีสันเป็นตะกินวะพี่น้องเอ้ย ขนาดต้มซื่อๆก็ยังเป็นตะกินอ่ะเนาะนี่ ปิดแก๊สครับผมตักออกบัดนี้ ต้มประมาณจัก น้ำร้อนประมาณจัก3 นาทีนะครับนี่ เอาออกเลย ตักออกแล้วก็สิเอามาหมักครับผมมันนี่ หมัก ก็สิมี ซอสหอยกระเทียมพริกไทย น้ำตาลนิดๆแล้วก็ซีอิ๊วดำหน่อยนึงครับ มันสิออก เหลืองๆนะครับอย่าไปใส่หลาย นี่เขาก็ตักออก ปั๊บ ตักออก เบิดแล้ว โอ้ยังตอนนึง ใส่ลงไป บาดนี้เขาก็สิมาดังไฟครับผมมาเนี่ย นี่ มาแล้ว แตกจวดจวดทานก็ได้พูดนะ โอ้ยแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ยมัน ได้เวลาแล้วครับบาดนี้นี่หมักแล้วเรียบร้อย หมักแล้วเรียบร้อยตอนนี้ กล้องก็สิบ่ชัดแน่เด้อครับกล้องเป็นกล้องโทรศัพท์ครับผม กำลังหัดเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็ได้กระทบกับการย่างครับผมบาดนี้ ใส่อ่อนนี่มันก็สิเป็นแว่นเป็นแว่นเห็นบ่ ยามเราตัดเป็นตอนน้อยแล้วต้มมันสิเป็นแว่นเป็นวงกลม เครื่องวงกลมแน่นี่เป็นวงกลมเห็นบ่ ย่างลงไป ย่างลงไปพี่น้องเอ้ย กับข้าวแลงเฮาก็สิมีนี่แหละครับ ย่างหมูนี่แหละตำบักหุ่งอันนี้กระดูกซี่โครงอ่อนเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ย่างลงไป เอ้ยสุดยอดย่างให้เหลืองๆยำนี่กรุบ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 ครับผม กระดูกอ่อนนี่ ซี่โครงมัน ซี่โครงอ่อนนี่อันนี้ใส่ลูก นี่ก็ใส่ลูก ย่างครับผม คลิปนี้ก็สียาวเนี่ยครับประมาณ 8-9 นาทีครับผม ก็อยู่กันหลายคนเนาะครับ ไทยอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ศรีสะเกษ 3-4 คนอยู่นี่ แล้วก็ชัยภูมิอีก2 คนเนาะครับ ก็อยู่นำกันกินนำกันอาหารการกินก็สีประมาณนี้แหละครับแต่ละมื้อ เดี๋ยวมื้อใดมีแนวกิน อีกเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับก็ ผู้ใดเข้ามาเห็นก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับ นี่ มันเทื่อหมานเทื่อฟุก มีคนติดตามติดหยังนำเขาหลายๆน้ำมันก็สิหยอดลงไปจักหน่อยกระเทียม ตัวมันเหลืออยู่ในหม้อ นี่ โอ้ย หมูนี่ซื้อมา550เด้อครับนี่ มีแต่เครื่องในล้วนๆเลย มีใส่ลูกครับแพงกว่าหมูโลละ180ครับใส่ลูก นั่น อุ้ยหอมออกมาทางนอกแล้วพี่น้อง หัวหน้าบ่ทันสุกได้นี่ บุย นั่น นี่ ย่างให้เหลืองๆเด้อบาดนี้ไฟอ่อนๆครับไฟกลาง ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ย่อยปวกหมูกับสีสุกแล้วครับบาดนี้ นั่นเห็นบ่ครับเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลือง อือหุย ควันตรวจอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น เบิ่งติล่ะ เอ้ยเป็นแต่แสบคัก ย่างมื้อนี้ก็กินกับตำบักหุ่งแล้วครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน นี่เบิ่งสีสันครับผม นี่ นั่นฝนก็ตกเพราะฝนก็ยังว่าฝนแห้งครับผม ยุงเทพเด้อครับนี่ยุงเทพ ฝนก็แห้งเพราะฝน โอ้ยเหลืองอุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน สุขูทุกคนที่เขามาเห็นคลิปนี้ โทน บรรยากาศบ้านๆเฮานี่นะครับ ก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับตามวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานี่นะครับ นี่ สุดยอด บรรยากาศเย็นดีครับผม สุกแล้วเรียบร้อยซอยแล้วเรียบร้อย มาครับพี่น้องบ้านนี้ พูนหัวหน้าใหญ่นั่งยองย่อใส่เลย เบิ่งสีที่ละครับเป็นตะกินบ่ เอ้ยนี่ตำบักหุ่งปลาแดกตวงๆบ้านเฮานี่นะครับ นี่ย่างหมูเหลืองๆนี่ซอยแล้วเรียบร้อย มาครับพี่น้องบ้านนี้ สุขูทุกคนกินข้าวนำกันครับนี่อยู่กันหลายคนครับผมนี่ผู้หนึ่งนี่ผู้หนึ่งสี่หาคนครับผม ใครมากินนี่กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้แน่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ